สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่้งประเทศล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบิร์สุคุสกุคนนะมีในหน้าที่ขายที่ดินแห้งสปปลาวเนาะที่เราเป็นในหน้าใหญ่ที่ให้คนที่มาเศร้าหรือว่ามาซื้อนะที่ดินอยู่ในเวียงจันท์เลยเนาะเราออกมาแสนะกับวีลกรรมของรัฐที่เปิดให้คนจีนเข้ามานะกอบโก,บกยนะหรือว่ากา กวนซื้อที Bref. ่ดินต่างๆแล้วก็ตั้งกิจการต่างๆแย่งอาชีพคนลาวนะแล้วก็เห็นให้ประชาชนหลายคนทันลำบากนะเพราะบัตหลายคนกับทึกไล่ที่แล้วก็หลายคนนั้นทึกงแย่งอาชีพเนาะอาชีพต่างๆที่สงวนไว้ให้คนลาวนั้นรัฐบาลก็อนุญาตให้คนต่างชาตหรือว่ากุ้มทุนจีนนี่เนาะค่อยมีคลิปวิดีโอของเราให้พวกกับเบิ้งไปเบิ้งคลิปอีกเนาะ เขาก็เข้ามาตั้งแต่ปี2000แหละแต่ว่ามันบวหลายแหงท้ายปี2004นี้เขามากวนซื้อเอาเมดมากวนเอาทุกบิสเนสที่ว่าคนลาวค่าทำมาค่าขายะนะเขามากวนซื้อเอาเมดบ่ได้ซื้อหนึ่งเมยน้อยแต่ซื้อจากแรนลอดอัล่ทีว่าสั้นซะถือลท่ทีความหู้สึกของเงินน้อยเป็นยังไงพวกเจ้าหู้บ่ว่าคือเฮากินเข้าอยู่งอนเหา่าแลวมีคน มามาคว่ำพาเข้าเฮาทิมนะมันเป็นจังสั้นแหละปัานนี้เนนะรัฐบาลลาวเอาคนจีนเข้ามาหลายปันนั้นบ่มีข้อจํากัดบ่มีข้อแม่อย่างทางั้งหมดว่าอาซีบนี่สงวนไว้ให้คนลาวไว้ทำมาหากินคนลาวคนที่เกิดแผ่นดินลาวเนี่ยทำมาหากินอาซีบนี่พวกเจ้ามาเฮ็ดบอด้บ่มีพวกเจ้าบ่มีเลยจีนเข้ามา เขามาทางมดควบวงจรเขาพวกเจ้าควบวงจรจังใดเขามีโรงงานประกอบรถยนต์โรงงานประกอบรถจักรนักงานคนงานเขาออกมาแา่เมืองจีนหมดเลยเอน็นจิเอนอร์มาจากเมืองจีนมดเขาบ่วจ้างคนลาวไปเป็นคนงานเขาจักคนเลยนะรัฐบาลไ่ได้หัวซาบ่ได้เห็นหัวประชาชนหรอกนะเพราะว่าอาชีพต่างๆอย่างเช่นว่าอาชีพพวกที่ว่าเปิดห้านอา ซ่อมแปลงอะไรกะเป็นของคนจีนทั้งนั้นนะพนักง,งานเขาเบิดตนะเขาเอาคนลาวเข้ามาเฮ็ดเวียกนําเลยนะคนลาวที่จะเข้าเฮ็ดเวียงนั้นพวกเขาได้ก็คือต้องได้ภาษาจีนฉะนั้นแล้วคนลาวส่วนหลายจะล่างไหลไปเฮียนภาษาจีนณนะตอนนี้เฮ่อกันไปเฮีนยนหลที่สุดนะประเทศจีนนะเพราะว่าหวังว่ากลับมาล้วจะได้เฮ็ดเบียงในประเทศตัวเองกับคนจีนนะแล้วมีหลายองค์เฮียนที่อยู่ในสปปลาว่ะเนาะ ที่อยู่ในตัวเมืองเวียงจัดน,นะก็เริ่มเอาภาษาจีนเข้ามาสอนนะคนลาวหลายคนที่เป็นคนธรรมดาจะได้เฮ็ดเบี้ยก,กับคนจีนนะเขาจะไปเฮ็ดเบี้ยกกุ่ฝั่งไทยนะและแอซีมนึงก็คือการที่คนลาวทึ่แย่ง,งลายที่สุดก็คือห้านเสริมสวยนะห้านเสริมสวยของคนลาวนะที่เปิดอยู่ในประเทศลาวแต่เดี๋ยวนี้กับกลายเป็นห้านเสริมสวยของคนเวียดนามนะคนเวียดนามถือว่า เปิดห้ามส่วนสวยอยู่ในประเทศเรากับเก้าสิบปอร์เซ็นต์ถ้าใครเคยเข้าไปในคนส่งนะคนส่งอยู่ในตเมืองเวียงจันทร์นะตลาดเ้าเขาเอิญมาตลาดเ้าหรือว่าตลาดกัวดินจะเห็นว่าคนเวียดน,นามมาเลาะเห็ดเล็บนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วก็มีคนจีนที่เขามาเปิดลห้านอาหารนะเปิดตลาดเองตลาดของคนจีนเลยได้นะที่อยู่ในเขตตเมืองเวียงจันทร์แหละเนาะก็เอิญ่าซันเจี๋ย อยู่แถวนั้นเป็นของคนจีนเบิดมีการเปิดร้านนวดนะมีการเปิดร้านอา,อาหารนะแล้วก็มีตลาดเปิดห้านหลายๆอย่างธุรกิจของคนจีนทั้งนั้นเนาะแล้วก็เป็นฮงแฮมของคนจีนนะมีคนจีนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ลายตึกนะเมื่อก่อนนะรัฐบาลก็ออกมาบอกว่าให้บให้เอาป้ายของคนจีนนั่นนะขึ้นไปติดให้ติดเป็นภาษาลาวนะ แต่ว่าในภาพวิดีโดอเขาก็จะเห็นอยู่แล้วนะว่าเขากับประกาศให้ตัวให้ประชาชนเสื้อเพื่อนเสื้อนะ่ะเพราะว่าเขาเฮ็ดบบได้นะแนวใดก็เฮ็ดบบได้เพราะว่าคนจีนเขาหญ่ก้อนนะเงินเขานาคาเขาขหญ่ก็คนลาวซ้ามาในฮันเฮ็ดไปเฮ็ดมานะคนลาวอยู่ในประเทศลาวฮันบบได้มีการคุ้มครองจากรัฐบาลบบได้อ่าได้รับวามเสวยเหลือจากรัฐบาลเลยแม้แต่น้อยเดียวนะถ้าเกิดว่าสงวนสิทธ์อ่าให้กับคนลาวนะ คือกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขายังว่าสมนสุนทรไปให้กับคนประเทศเขานะบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในประเทศลาวจะเป็นห้านเปิดห้านขายรถนะห้านขายรถก็เป็นของคนจีนนะส่วนใหญ่นะเดี๋ยวนี้นะห้านส้มแปลงรถส้มแปลงอะไรรถหญ่กับของคนจีนเนาะคนจีนฝีมือเขาค่อนข้างจะดีกว่าคนลาวแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็กจะแห่ไปใช้บริการสําหรับคนลาวได้ซะก็จะได้เจ้งกิจการไปนะ ถ้าเกิดบ่บนิพายไปใส้บริการของพวกเขาและก็อีกอย่างหนึ่งนะพื้นที่ใดกย็ย่าถ้าเกิดว่าคนจีนเขาสนใจนะรัฐบาลเขาก็จ้องแต่จะไล่ที่นะบอกว่าเป็นที่ของรัฐต้องง่ายออกไปนะย่างที่เคยมีหลายๆคลิปที่มันออกมาเบิ่งให้เห็นสะท้อนให้เห็นนะ่ะว่ารัฐให้จีนสัมปทานหรือเร้าที่นะหรือแม้แต่ว่าอยู่ในบึงหลวงคือกัรน,นะโครงการของคนจีนนะ โครงการของคนจีนที่เขามาสร้างขึ้นสร้างขึ้นที่เป็นอพาร์ตเมนต์บอะเป็นโครงการใญ่ายบริษัทญ่ายเป็นของจีนทั้งนั้นโบมมน่์ของคนลาวจ้างแต่ว่าเขาเอาคนลาวออกมาเป็นนายหน้าซื่อๆนะคนลาวก็ได้แต่นายหน้าเป็นพนักง,งานขายเขาซื่อๆแต่ว่าโครงการที่เขาสร้างขึ้นนั้นก็เป็นของคนจีนถำมาภายเขาได้เข้าไปอยุ่ในนั้นนะคนลาวธรรมดาเขาไม่ได้ไปยู่ในนั้นหรอกนะ พื้นที่นั่นเขาสัมปทานไปเก้าสิบเก้าปีถ้าเกิดเมื่อสัญญาเก้าสิบเก้าปีแน่นอนว่าเขาก็ต้องต่อสัญญาเก้าสิบเก้าปีอีกนะมนุษย์ทำบางคนยังบม่เข้าใจเรื่องเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าอนาคตต่อไปลูกหลานของพวกเขาเองนะจะได้มีแค่อาชซิบับจ้างนะหับจ้างอยู่ในประเทศตัวเองบอบได้หับจ้างในประเทศตัวเองหรอกนะหับจ้างอยู่ในประเทศอื่นเขาเพราะว่าอย่างนะเพราะว่าถ้าเกิดวราเจ้าอยากเเรียกอยู่ในประเทศตัวเองเ้าต้องได้ภาษาเขาได้ภาษาจีนนะ ภาษาลาวนข่าวเอาเข้ามานําไส้ซ้ําอนาคตต่อไปถ้าเกิดว่าเจ้าอยากเฮ็ดเวียงนําเขาเจ้าต้องไปเฮียนภาษาจีนเจ้าต้องจุบภาษาจีนเจ้าต้องจุบวีซ่าสายอาชีพมันโดยเฉพาะนะจีนกินกินรวบในประเทศลาวนะรัฐบาล่าได้เห็นหัว่วาได้สนใจประชศชนด้วยซ้ําต่างจากมนุษย์ทําเขาเลือกที่จะ z ม o เสรยเป็นบักเป็นเวนนะบบเบิ่งสภาพความเป็นจริงนะถ้าเกิดว่าเขาเปียนจากการ z ม o เสรย มาส้อยกันเบ้าะนะให้รัฐบาลหันออกมาพิดอบแลวกัให้บังคับเขาอยู่ในกฎเกณฑ์บางทีลูกหลานของเขาอาจจะมีเวียงเห็นงานค้าในประเทศตัวเองก็ได้นะบระจำเป็นต้องดินน้นรนไปเห็ดเวียงอยู่นอกประเทศนะคาว่าเมืองลาวเป็นของคนลาวเป็นของแผ่นดินลาวแต่ว่าคนลาวบม่มีสิทธิ์คนที่มีสิทธิ์ก็คือจีนกับเบียดเขาจะมีสิทธิ์ทุกอย่างแทบจะทุกอย่างอยู่ในประเทศลาวนะ นี่แหละเนาะมันน่าเศร้ามันน่าหดหูมันน่าสะลดใจหลายเนาะที่รัฐบาลป่วยให้คนจีนพวกนี้เข้ามานะ่ะลายเกินอัตราหลายเกินควบคุมได้เห็นให้คนลาวทึกแง่งอาซิบไปเห็นให้คนลาวต้องดิ้นรนออกไปเฮดเบียกอยู่ต่างประเทศขนาดว่าค่าแหงอยู่ในประเทศตัวเองทึกที่สุดแล้วนะ่ะทึกที่สุดแล้วจีนเขาก็ยังบ่จ้างคนลาเเวเฮ็ดเบียกนำะคิดบ้งแต่เท่านั้นแหลนะเนาะเขาจึงได้ดิ้นรนออกไปเฮดเบียกอยู่ในประเทศไทยนะ่ะ เรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นประเทศที่เขาอาสามารถไปเฮ็ดได้นะรัฐบาลบบได้สนใจปะชาชนซ้ำนี่แหละนะคือการล่มเหลวถ้าเกิดว่าไผยคิดจะสมเซยต่อไปกระจงระวังไว้ลูกลานองวพวกแก้วกระซิได้อาศัยแผ่นดินประเทศอื่นเขานะเฮ็ดเวียกเห็นงานจะบ่บได้อาศัยแผ่นดินตัวเองเฮ็ดเวียกนะ